การฉีด รอบ เย็นอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ เราก็จะใช้น้ำหมักขี้หมูนะฮะ อันนี้เราจะเติมสัก เราจะใช้น้ำ100 ลิตรนะครับ100 ลิตร ทีนี้เราก็จะใช้แก้วตัวนี้ไปตักน้ำขี้หมูมาเติมสัก10แก้ว แต่นี่คือน้ำEM นะครับ ขยายหัวเชื้อไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเทไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว มือเราไม่ได้จับ ถ่ายทำยากนะแล้วก็เทเข้าไปนะฮะ ผสมเข้าไป1แก้ว ทีนี้เราก็จะผสมน้ำรกหมูนะครับ เพื่อความเข้มข้น อันนี้ก็จะเป็นน้ำรกหมู ขอวางดีๆกันนะฮะ ดูนะครับเพื่อความเข้มข้น โอ้โหหก เอาสัก1ขันแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นน้ำรกหมูนะฮะ เติมเข้าไป เข้มข้นหน่อยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาตวง ดูนะครับ น้ำขี้หมู ที่เราทำเอาไว้ 48 ชั่วโมง นู่นนะครับ เราไปไว้ทางโน่นละ นี่ก็จะ ตวงเลยนะครับ 10 แก้วนะฮะ กลิ่นใช้ได้แล้วนะครับ สี เข้มข้น สูตรเข้มข้นนะฮะ 10 แก้วนะครับ ไม่ต้องเป๊ะนะฮะ ประมาณเอา เข้มข้นมากเข้มข้นน้อย เดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับว่า จะได้ผลผลิต ดีไหม เราจะฉีดทุก1เดือนนะฮะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผสมเสร็จเราก็จะเอาไปเทเนี่ย แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เข็นไปฉีด ฝากติดตามด้วยนะครับ